สวัสดีครับพบกับ line rangers นะครับ อ่ะต่อจาก EP เมื่อกี้เลย มันจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาเลยครับ ผมไม่รอละ4 ทุ่มอ่ะ ผมเอาเลยแล้วกันครับ นี่ เปิดกาชาเกียดี บาง ID ผมก็เปิดหมดอ่ะ3 ID ด้วยกันเนาะ ID ป้ายเหลืองที่ผมเล่นนั่นแหละ โอเคครับ เข้าไปครับ เข้าไปเกมครับ ใส่ไปเลยครับ มุ่งหน้าสู่ นะครับ กาชาครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ ผมไม่รอ4 ทุ่มนะครับ ผมเปิดเลยครับ ผมจะเปิดให้หมด ขอกิมทามะ ไม่ก็ตัวเนี้ย ผมชอบตัวนี้อยู่นะ สีส้มๆเนี่ย ไป ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย ค่า7ดาวออกก่อนนี่มีแววละ ค่า7ดาวออกก่อนนะ ค่า8ดาวออกก่อนผมจะหยุด โอ้ย ไม่ได้ว่ะทุกคน น่าจะเกลือยาวๆครับ โอ้7ดาวแล้ว น่าจะเกลือเอาให้หมด ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ครับ ID นี้ไม่ได้นะครับ คอลโบ รอบนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็ เข้าไป ID หนึ่งนะ สวัสดีครับ พบกับ line rangers นะครับ ไป ล็อกอินเข้าอีก ID หนึ่งนะ เปิดกาชาเรา นี่ โอเค โอเค โอ้ยอยากได้หัวส้มๆนี่แหละ ผมว่าน่าจะเก่งอะ รางวัลคาซึระ โคทาโร่8ดาว ของฟรีเราก็เก็บสิครับ นะครับ โอ้โห เปลี่ยนทีมใหม่ได้เป็นทีม หิมะแล้วครับ ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว รับครับของฟรี ไป เราไปลุยกันเลย อยากได้คู่เทพครับ เปิดกาชาครับอย่างเดียวรอบนี้ quest ผมบอก IP เมื่อกี้นะ ไปไล่ดู IP ก่อนนะเนี่ย เอาเลยครับ ขอครับ ขอทีเถอะ ผมส้ม ผมส้ม ฮึบ โอ้ย มา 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 โอ้โห ไม่อยากได้เลย มาครับ มาครับ จัดไหมครับ โอ้โห7ดาวรัวๆครับ <laughs> โอ้โห จะร้องไห้ โอ้โห ผมพักก่อน ทำไมอะ ทำไมไม่ได้ โอเค อ่ะ ลอง อ่ะ ไปเอา ruby ฟรีก่อนเรา ไปเอา ruby ฟรีก่อน 300 ruby ไป มันเปิด7ดาวเนาะ เอาไปเลย เอา ขอเพื่อนมาช่วยจะได้จบเร็วๆ อันนี้จะเปิดกาชารัวๆนะครับ มันเกลือเกินไปผมพักแล้วก็ไปเล่นให้มันรีก่อน อันนี้คิดเองเออเองทั้งนั้นเลยนะ <laughs> โอ้โซดา โซดา จบเร็วมากครับ เอาเพื่อนช่วย <laughs> เฮ้ย ใครตีไม่ผ่านนะเพื่อนช่วยเลยนะ <laughs> โอเค ไปกาชาต่อ ทำสลับไปอย่างนี้แล้วผมอะ อันนี้สูตรผมนะ ไม่ได้สักที กาชา ไป13อีก3ครั้งสุดท้าย บึ๊บ โอ้โห7ดาวอีกแล้วไม่เกี่ยวแล้วผมว่า มา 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 โอ้ยครั้งสุดท้ายครับ วัดใจมาก โอ้โห ครั้งสุดท้าย เอาขอตัวนี้ก็ได้ กิมโทกิ คุณจิม คุณจิมมาเถอะ คุณจิม <laughs> โอ้ย ทำไมคือบ่ได้วะ ไม่ได้นักใช่ไหม ผมอยากได้อะ ผมอยากได้กิมทามะอะ ผมก็ต้องยอม ปกติ ผมต้องใส่เกียร์นะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมขอกาชาครับ ผมอยากได้มากครับ เสีย300รูบี้เลยครับ ปกติไม่ทำนะครับ มาครับ <laughs> ก็จะเก็บได้นะ ป้ายเหลืองนะครับ โอ้โห ขอทีเถอะตัวหนึ่ง โอ้โห เรียบร้อย เกลือครับ โอ้โห อยากได้มาก ผมถึงต้องยอมเสียรูบี้ทุกคน ผมว่าเก่งนะครับ เนี่ย สองตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เก่ง แต่ว่าผมก็มีบาวยมแหละ ผมอยากได้ตัวนี้ เฮ้ย อันนี้แหละ ผมว่าตัวนี้แหละเก่ง กิมโทกิเนี่ย ผมว่าน่าจะยาวๆเลยนะ เออ ยืนคู่กับเลมสบายเลยเนี่ย โอ้ยสองตัวนี้ยืนคู่กันก็ได้เนี่ย คู่เทพเนี่ย โอ้โห อยากได้จังวะ ทำไมไม่มาวะ เนี่ย เราอยากได้เยอะๆนะไม่มา เนี่ย มีบ่นละ มีอารมณ์ขึ้นละ <laughs> มา ผมต้องเอาให้ได้ เดี๋ยว ผมไปเอารูบี้ก่อนนะทุกคน เอารูบี้ฟรีก่อน ตอนนี้คือสติหลุดไปแล้วนะครับทุกคน ตัวอย่างที่ไม่ดีครับ แต่ว่าเป็นโคลาโบที่ผมชอบนะครับ มันเก่งด้วย แล้วก็สวยด้วย 100ใช่ไหม จัดไปเลยครับ มาเพื่อนช่วยด้วย จะได้จบเร็วๆ มาเปิดกาชาล่า หารูบี้ละเจ้าละวันเลยครับ ป้ายเหลืองเรานะครับ เอาอย่างนี้เลย ไม่ต้องรอ บัฟรออะไรเลยครับ ใจร้อนคันมือ <laughs> นี่ ไอดีนี้จะเปิดบ้าง เปิดเกียร์บ้าง เปิดอันนี้บ้างนะครับ ที่จริงผมว่าจะลองเปิดเกียร์คริสต์มาสนะ แต่ มันไม่ไหวทุกคน เข้าใจความรู้สึกปะ มันอยากได้มากกว่าเกียร์คริสต์มาสแล้วตอนเนี้ย คือถ้าเราไม่ได้รอบนี้ก็ เปิดมาตั้งหลายไอดีไม่เคยได้เลยอะเออ ขอกิมทามะสักตัวอยากเล่นวะ เพื่อนช่วย เพื่อความเร็ว จบ โอเค ได้อีกประมาณ150ไม่ถึงอยู่ดีว่ะ ไม่ถึงอยู่ดีนะครับทุกคน มันไม่ถึง300รูบี้ ทำยังไงดีนะ มันขาดอีกประมาณ40 ruby โอ้ไม่ถึงครับ ไม่เป็นไร <laughs> หายไป300 ruby เฮ้ยทำไมไม่ได้นะ เออตรงนี้มีไหม อีก40 ruby ไม่ได้ผสม ranger ไปด้วย อยากเปิดกาชาครับ โหไม่มีเลยครับ ทั้งหมดไม่มีครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้แล้วครับ EP นี้น่าจะรอ ruby แล้วก็เปิด ให้ได้ครับ เฮ้ยหรือว่าจะหยอดเกียร์วะเข้าตัวละครไม่ได้สมมติว่าเกียร์มันจะออก เอาอีกแล้ว เข้าข้างตัวเองตลอด เกียร์มันก็น่าสนใจนะเอาเกียร์แล้วกัน ต่อไม่ได้ก็เอาเกียร์แล้ววะ หัวร้อนแล้วตอนเนี้ย8ดาว เฮ้ย8ดาวธาตุมืดนะ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ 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 เฮ้ย8ดาวครับ ไม่ใช่โดนแน่นอนนะ แต่ว่าธาตุไฟนะครับ ให้เมโกมินผมได้ไหมเนี่ย ยกเลิกภาวะอมตะอุ้ยไม่ได้วะช่องกลาง โอเคครับ ได้8ดาวมา1ชิ้นถือว่าคุ้มครับ แต่ว่าไม่ใช่โดนแน่นอน เฮ้ย มันก็ไม่มีโดนแน่นอนหรือเปล่าใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร ในช่องกลางแล้ว ยิ้มได้ออกแล้วครับ200บีครับ โอ้โห แคปหน้าจอครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ไว้ขิงครับ ไว้ขิง เอาไว้เป็นหน้า เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าจะเป็นหน้าอะไรวะ หน้าปกของ YouTube อะเอาหน้านี้ดีกว่า เออ เฮ้ย เอาหน้าเกลือดีกว่าปะ นี่ เอารูปนี้ดีกว่า เป็นปก YouTube เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อน ขอโทษทีนะ เออ <laughs> โอเค โอเค ต่อไป อุ้ย รู้สึกว่าดีใจกว่าได้ตัวละครอยู่นะเนี่ย ได้เกียร์8ดาวแล้ว เมโกมิน สนใจไหมเมโกมินผม โอ้ไม่มีโดนแน่นอน เดี๋ยวผมค่อยไปปรับทีมใหม่ โอเค โอเค อีก ID หนึ่งนะ ID ป้ายเหลืองอีก ID หนึ่ง เดี๋ยวผมออกจาก อันนี้ก่อน โอเคครับกำลังล็อกอินเข้าอีก ID หนึ่งครับ เป็น ID แม็กกี้ของผมนะครับ ผมว่าน่าจะ โหลดนานมาก โอเค เข้าเกมมาแล้วครับ อันนี้ผมก็หยอดไปแล้วนะ เกลือเหมือนกันนะครับ หยอดกาชาไปประมาณ5หรือ10ใบนี่แหละ หรือว่าหยอดหมดวะ ผมก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ย มันเล่นหลาย ID ครับ เป็นฐาน5อะไรเนี่ย ผมก็เปิดก็ไม่ได้ โอเคเหลือ60ใบครับ มา เราไปล่าต่อ 60ใบนะครับ ขอทีเถอะ ขอตัวหนึ่งยังไงก็ได้ ผมอยากได้มากเลย โอ้โห 60ใบครับ ออกไหมเนี่ย ผมสาดองมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเฮ้ยทำไม7ดาวมันออกง่ายจัง <laughs> รู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้อะ แต่ว่าก็รู้สึกแบบถ้า7ดาวออกรัวๆอย่างนี้มันน่าจะมีบ้างไหม เฮ้ยถ้า7ดาวออกหมดนี่มันเกินไปแล้วนะ8ดาว โอ้โห ขอ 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 ขอครับ ขอ ขอทีเถอะ มา ขอทีเถอะ มา โอ้โห ทำไมอะ คอลโบไม่ได้เลยเหรอครับ 60ตัวเลยนะ คือที่ดองมาไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมครับ ผมจะเปิดอย่างนี้เลยนะครั้งสุดท้าย หมด ไม่ได้ครับ เกลือครับรอบนี้ คอลโบรอบนี้เกลือนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมเก็บ300รูบี้ยัง โอ้โห เป็นการเปิดคอลโบที่เกลือมาก เฮ้ย คอลโบไม่ได้แสดงว่า <laughs> เกียร์ต้องได้ใช่ไหม เอาอีกแล้ว <laughs> มันจะ <laughs> โอเค ผมไปฟาร์ม ruby ก่อน หรือว่าผมต้องเสีย ruby โอ้ย มันต้องไปผสม ranger ป่ะ เสียเวลาทุกคน มันต้องไปผสม ranger ranger เลี้ยงต่ำแล้วกัน ไม่เป็นไร ยังเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ก็เป็น600 ruby อะไรประมาณเนี้ย ผมขอนั่งคิดก่อน ผมทำไมไม่ได้กิมทามะวะ โอเค ถือว่าเกลือนะครับ รอบนี้ ทำไมมันไม่ได้วะ เอาไหม300 รูบี้ ผมว่ามันเก่งว่ะ ฮะ ต้องได้ว่ะ ผมยอมเสีย300รูบี้อีกแล้ว ผมอยากได้มากครับ คอลโบนี้ ผมต้องยอม มา โอ้โห สไตล์เดิมไอ้แตงโมเนี่ย โอ้โห โพไซดอนข้างล่างอันต้ามาแล้วผมไม่อยากกดไปต่อเลยทุกคน 300 รูบี้ผม กว่าจะหามาได้ โอ้โห ไม่ได้ครับ เกลือครับ เนี่ยเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> เออ ทำไมอะ ทำไมเกลือ เดี๋ยวผมไปเอา300รูบี้มาเพิ่มอีกนะครับ เออ มันต้องผสม ranger ก่อน EP นี้นะผมจะเปิด โอเคครับ ผมไปผสม ranger แล้ว ผมสามารถเล่นได้ละ ให้มันเหลือต่ำกว่า700เฮ้ย ทำไม โอเค มา 150 ผมจะเก็บ ruby อีก300ผมจะล่ากิมทามะมาให้ได้ กิมอะไรวะ กิมทามะเหรอ <laughs> ไอ้คนกิมแล้วกัน เออ <laughs> อุ้ย ผมว่ามันเก่งนะไอ้เนี่ย เออ สายพลังแต่โจมตี 4,000% น่ะ เออ ผมว่าน่าจะถึกอึดทนน่ะ โอ้ ครบเครื่องเลย ผมชอบมากเลยครับ เดี๋ยวตัวละครในการ์ตูนแม่งโคตร <laughs> แม่งมัน <laughs> ตัวโจ๊กเลยอะ เออ มันกวนตีนดีนะผมว่านะ <laughs> โอเคครับ 100 เฮ้ยอันนี้เจนใครมาดูผมวะเจนไหนวะเนี่ยของผมก็ ไม่รู้ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาดูกันไหมการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ไปทางจีนกันหรอหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วก็อีก30ตีด่าน30ผมก็ได้อีก300 ruby เดี๋ยวผมจะเปิดใน EP นี้ให้หมดเลย แต่ว่าอีก EP นึงผมเป้าหมายผม7,000 ruby นะ ผมยังเหมือนเดิมนะครับ ถึงผมจะอยากได้มาก ผมก็ต้องเป้าหมายผมก็ต้องเหมือนเดิม ID นี้มันต้องเห็นไหมถ้าผมเล่น ID นึงนี่น่าจะ ไม่ไหวอะครับ มันอยากได้เข้าใจปะ ดีนะที่ผมเปิดมา3 ID เฮ้ย มันมีอีก ID หนึ่งที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นหรอก คือเอามาเปิดเล่นแบบเนี้ย แบบเนี้ยเฉย มันคันมือเงี้ย ผมก็เปิดไว้เงี้ย แบบเล่น3ตาแล้วก็เปิดเลยเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เติมใช่ป่ะ <laughs> เนี่ยเราจะดึงศักยภาพออกมาให้หมด โอเค ครบละ ผมเก็บ ruby เลย เนี่ยแค่นี้ครับ ได้ละ300 ruby ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ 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 โห ช้ามาก นี่ ไปครับ เดี๋ยวผมต้องออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ เฮ้ย หรือว่าเอาเลยวะ ไม่เกี่ยวกันหรอกมั้ง เอาเลยนะ โอ้ยขอให้ได้ที่เถอะ ไอผมส้มหรือกิมทามะก็ได้ ขอกิมทามะ ต้องแตะไหม ไม่สูตรอะไรบ้างเนี่ย กิมโทคิ ผมเรียกกิมทามะนะ ไม่รู้อะ <laughs> ติดไปแล้ว โอเค เสีย600 รูบี้ละ มา เปิด โอ้ย โอ้ยเสียขอสักตัวเถอะ โอ้โห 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 ได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย ชิมปาจิ แต่พี่สาวนางแม่งสวยนะเนี่ย แต่มันไม่เก่งอะดิ <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่สาวเลย โอ้โห อะ โอ้โห600 รูบี้ผม เฮ้ยเศร้าจัง เดี๋ยวอีก ID หนึ่ง ID สุดท้าย ID ที่สี่แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ มาเอามาเปิดอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเข้าก่อนนะทุกคน โอเคครับกำลังล็อกอินเข้าอีก ID ที่สี่นะป้ายเหลือง แต่ ID นี้แบบ จะว่าจะเล่นดีไหมเนี่ย คือเดือนหนึ่งเข้ามาแค่มาเอารับของรางวัลก็ไปอย่างเงี้ย เหมือนว่างจริงมันคิดถึงมันก็เข้ามาเข้าใจปะคือไม่ได้เล่นเลยอะ <laughs> เช็คอินก็ไม่ครบอะ <laughs> อารมณ์คล้ายๆเป็น ID ที่เอาไว้แบบ เอาไว้ระบายความเครียดอะ <laughs> มันสร้างมาเพื่อจะมาเปิดเล่นอะแต่ว่า ID สองหน้าเนี้ยสามหน้าเนี้ยผมก็ทำอย่างเงี้ยนะ เหมือนสร้างมาเพื่อมาเปิดเล่นอย่างเงี้ยครับ ผมก็เล่น ID หลักอะไม่เคยเล่นสายป้ายเหลืองอะไรนี่นะ เอามาเก็บ ruby แล้วก็เปิดเก็บ ruby แล้วก็เปิดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ได้เองเข้าใจไหม แบบเนี้ยทำไมถึงได้แบบมันไม่เกลือเข้าใจไหมทุกคน ผมก็งงเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยทำไมมันไม่เกลือวะอะไรประมาณเนี้ยผมรับแต่อันนี้แล้วกัน อะ เนี่ยอันนี้ก็ได้ตัวเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมคอลโบรอบเมื่อกี้ก็ได้ตัวอีกเนี่ยตอนคาดได้รอบนี้ก็น่าจะ เอออะ ใช้กาชาก่อน ไป โอ้โหเอา ถ้าได้ก็จบเลยนะ โอ้โห ขอคุณจิมเถอะสักตัวเถอะ ไม่ได้แล้วมันต้องเอาไม่ได้ผมนะ เป็นโรคจิตสักนิดนึงนะ คือจะได้อะไรต้องได้อะ <laughs> เออ โอ้โห มาจะเล่นกับระบบเหรอ นี่ <laughs> โอ้โห ทหารยามไหม โอ้โห เอา300รูบี้ก็ยอม มา กิน โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ อันต้าขึ้นมาอย่างนี้ผมว่าผมเกลืออะไรวะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ โอ้ตกใจ <laughs> โอ้โห เกลือครับผม อีกครั้งครับ เอาไว้เก็บเปิดเกียร์โดนแน่นอนนะรูบี้จริงๆอะ ยาวๆเลยไปครับ7ดาว โอ้โหทำไมมันเกลือได้ขนาดนี้ โอ้โห600รูบี้ผมครับ ใครที่เปิดเกลือๆครับ มีเพื่อนแล้วนะ <laughs> ผมไปต่อแล้วกันครับ ไปเอารูบี้ฟรีอีก300ครับ เป็น900รูบี้เลยนะค่ารวมอีก300เนี่ย ต้องมีเพื่อนช่วยแล้วล่ะ จะได้จบเร็วๆ เอาอีก300เนี่ยผมต้องได้ เอ๊ะมันต้องได้เหรอวะ เล่นตั้งหลายไอดีมันไม่ได้สักตัวมันเป็นไปได้ไงวะ เนี่ยเห็นไหม คือผมก็เลยแบบว่าไม่จำเป็นต้องเติมตังค์ก็ได้ไงเขาเล่นหลายไอดีไงยังไงก็ต้องได้อะเออ ถ้าคนเล่นไอดีสองไอดีแม่งมันต้องหารูบี้ยังไง เข้าใจว่ามันอยากได้อะเออต้องเปิดให้ได้ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะจะเอาไปใช้ก็ได้ <laughs> คือเข้ามาเป็นระบายความเครียดนะแบบสร้างไอดีบางครั้งอะแบบไม่ได้เล่นจริงจังหรอก เออ เฮ้ยลืมเอาเพื่อนมาช่วยเอางานเขาละจะได้จบเร็วๆใส่เวลานะทุกคน โอ้ยลากไม้กางเขนปึ๊บ เร็วๆจบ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 แต่อันนี้มีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดแล้วนะแต่เกียร์โดนแน่นอนไม่มีนะ อืม เพิ่งสร้างไอดีใหม่ตอนรอบคอลโบ ก่อนนั้นเนี่ยครับ ตึ๊บเพราะว่าสร้างไอดีใหม่ส่วนมากมันจะดวงดีอะไม่รู้เหมือนกันนะที่ผมสังเกตดู อันนี้ดวงดีหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะหมดแล้วเพราะว่ามันได้มา3รอบติดแล้วอะครับ เออ มันได้ตัวคอลโบตัวเอกมา3รอบติดละไอดีเนี่ย ผมจะได้จบเร็วๆนะครับทุกคน เพราะว่ามันเกียร์อะไรมันไม่พร้อมอะครับ ตีก็ไม่ถึงเงิน3อะ คือมันเพิ่งเริ่มจริงๆ มันไม่ได้เก็บอะไรเลยครับอันเนี้ยไอดีเนี่ย อืม มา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  ได้ละ300ไปไป ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย <laughs> 300 รูบี้ผมเนี่ย เข้ามาทำแค่นี้พอเดือนเนี้ยไม่ต้องเอาอะไรมาก ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องคิดมากถ้าเราเล่นแบบเนี้ย แล้วก็ไปเล่นไอดีหลักของเราไปเข้าใจป่ะเราก็เล่นป้ายเหลืองเนี่ยมาเปิดให้มันระบายความ เข้าใจป่ะ <laughs> มา300รูบี้ครับ ไม่ต้องร้องคำทำเพลง ไป คุณจิมทามะปุ๊บ อื้อหือ อื้อหือผมเปิด900เลยนะ คุณจะไม่ให้ผม สักอันเลยเหรอ เออ มันไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆนะครับทุกคน เหมือนเราฝืนอะ ถ้ามันได้คือห้าตั๋วก็ออกเลยนะ <laughs> โอเคครับ ไม่ได้นะครับ ก็ ล้มเหลวครับคลิปนี้ ได้เกียร์8ดาวคลิปบินดุของผมนั่นแหละ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ ครับก็ประมาณนี้ มาเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับมีเพื่อนกันมีเพื่อนเยอะอยู่ <laughs> ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็สวัสดีครับไว้พบกันใหม่ครับ